นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอ่า Life After นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปที่ตลาด Mingala เซนะครับ ซึ่งเป็นตลาดค้าผ้าโดยตรงเลยนะ เป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดของย่างกุ้งนะครับ แต่ตรงเนี้ยข้างหน้าตรงข้ามเราเนี่ยคือ Uzana Plaza นะครับ Uzana Plaza เนี่ยก็ขายเสื้อผ้าเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบที่ค่อนข้างที่จะสมัยใหม่เหมือนกัน สมัยใหม่กว่านะครับ และเป็นเป็นอ่าเป็นห้างที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้างเก่าแก่นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกันแหละแล้วเราเดินไปโอเคปะ อันนี้ก็เป็นเป็นสตรีทฟู้ดนะ อันนี้เป็นขนมนะขนมแบบ อ่าทางอิสลามหน่อย เห็นปะ พอดีเรากินข้าวมาอิ่มแล้ว <laughs> ไม่อยาก
โปรดอย่าถามว่าจะกินอะไร
จริงๆอ่ะจริงๆแบบเนี้ยสตรีทฟู้ดของพม่ามันมีเกือบทุกซอยนะ เพราะจะขายอาหารเยอะมาก ตลาด Mingala เซมันปิดตอนห้าโมงเย็นนะ ตอนนี้เวลาก็บ่ายสามโมงครึ่งก็น่าจะทันอยู่อ่ะที่เราจะไปเดินกันไปเดี๋ยวต้องรีบหน่อย ขายรองเท้า โอ้นั่นนี่ขายของนั่นเลยนะ จริงตลาดค้าขายประเทศพม่าเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะ เราจะเห็นร้านค้าแบบเขาเยอะมากแล้วการขายขายส่งเขาก็ก็เยอะนะ แต่ว่า การเข้ามาในประเทศเนี้ยมันอาจจะเข้ายากหน่อยถูกป่ะสำหรับต่างชาติที่จะมาลงทุนอ่ะ อาจจะต้อง คือเข้ายากนิดนึงอ่ะนะ แต่ว่าถือว่าตลาดเนี้ยถ้าใครเข้ามาเนี่ยก็ผมว่าตลาดใหญ่สมควรนะ เสื้อผ้าเนี่ยเยอะมากเดี๋ยวไปดูนะเสื้อผ้าเนี่ยคนพม่าเนี่ยเขาชอบแต่งตัวกันทำให้ตลาดเสื้อผ้าเขาค่อนข้างใหญ่ อันนี้ร้านทอง เห็นไหมยามเพียบเลย เขาเป็นร้านทองจริง มีโปรโมชั่นแถมรถด้วยนะดูเห็นไหมใครซื้อทองแถมรถ อ่ะ อันนี้ ตุ๊กตาก็มีนะร้านขายตุ๊กตาส่งเห็นไหมแบบขายส่งแบบบ้านเราอ่ะ
อ่าประตูน้ำ ใช่ไหมสำเพ็ง
แถบนี้ก็คล้ายประตูน้ำแหละเพราะแหล่งนี้จะขายเสื้อผ้าเยอะยูซาน่านี่ก็แหล่งขายเสื้อผ้านะเราเคยมาทำคลิปสองรอบแล้วถูกปะ ซีดีมีด้วยนะ มีทุกอย่างที่ให้เลือกสรรเอาให้ได้ ทุกร้าน แล้วต้องมีเครื่องปั่นไฟเพราะไฟมันจะดับตลอดอันนี้เปิดปั่นไฟอยู่นะไฟดับนะไฟหลวงไม่มี นี่ก็เป็นร้านขายส่ง แบบนี้ร้านขายส่งทั้งนั้นเลยเห็นปะ มีทุกชนิดนะ เหมือนคล้ายๆเหมือนสำเพ็งบ้านเราอ่ะเนอะ ทุกอย่างเลือกสรร อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะโต๊ะเด็กอนุบาลเนี่ยโต๊ะเด็กๆเนี่ย
วางพวกคอม
เออพอวางคอม
แท็บเล็ต
ร้านเสื้อผ้าแบบหรูๆหน่อยก็มีนะถือว่าอันนี้อาจจะหรูนิดนึง
เป็น
มีแบรนด์หน่อย ร้านขายรองเท้าส่งเลยนะ คือเขาจะขายเป็นถุงนะเราเลือกไม่ได้นะ เนี่ยเห็นปะ ถ้าขายขายส่งนี่ก็จะขายเป็นถุงไม่ไม่มีสิทธิ์เลือกเขาจะค้ากันหมดเลยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้ถูกปะ
ยกโหล
เออยกโหล แหล่งเนี้ยเป็นแหล่งขายของส่งเยอะ เนี่ย เครื่องปั่นไฟก็หือไปแต่ละร้านอันนี้แบบเล็กๆหน่อย ถ้าร้านใหญ่เขาจะใช้เครื่องเครื่องปั่นไฟเจนขนาดใหญ่นิด
อยู่ที่ปริมาณการใช้ไฟ
เออการใช้ไฟ คือร้านที่จะเปิดต้องเปิดแอร์เปิดอะไรต้องเจนต้องใหญ่ถูกปะ นี่คงแค่แสงสว่าง ร้านขายทองก็เยอะนะเขาว่ามากก็ แต่ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะร้านใหญ่ๆอ่ะ มันต้องซื้อขนาดไหนมันจะจับรางวัลแจกรถได้อ่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าแบบพม่าแล้วสไตล์พม่าแล้ว แบบอ่า
ลายผ้าถุงลายมัดหมี่
ลายมัดหมี่แบบพม่าแล้ว การ์ตูนเจเจก็มีเยอะนะ พวกลายภาพการ์ตูนเจเจอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้า บอกได้เลยครับไอ้ตึกที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยก็คือตลาด Mingala เซเหมือนกันนะ ที่กำลังสร้างใหม่เพราะแต่ก่อนเคยโดนไฟไหม้ นะครับ ตรงนี้แต่สร้างเห็นเขาบอกว่าสร้างนานมากแล้วหลายปีแล้วยังไม่เสร็จสักทีนะตรงจุดเนี้ย
เป็นส่วนขยาย
เออเหมือนเหมือนว่า แต่แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีการมีอาคารมีการเริ่มเริ่มมีการ
ก่อสร้างต่อ
เริ่มก่อสร้างอีกรอบหนึ่งละ เดี๋ยวเราข้ามเลยก็ได้ ข้ามตรงนี้ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของพม่าอีกแบบนึงเนี่ยตามตามถนนหนทางอะนะเราได้ดูวิถีชีวิตด้วย อันนี้เป็นเป็นขนมขนมแบบ พม่าโบราณนิดนึงใช้เตาถ่าน
แป้งทอด
แล้วแป้งทอดอะนะ อ่าเห็นไหมครับข้างในเนี้ยจะเป็นขายไก่ขายส่งผ้ากันทั้งนั้นนะเป็นเสื้อผ้าเหมือนลองไปดูไหม อ่ะไปดูในซอยนี้กัน
ဒီနားလာကောက်ပေးကောက်ပေးငယ်ကောက်ကောက်ပေး အော်အမပြောတယ်ဘလို့ ဘာလို့လဲအေးအောင်မရှိကိုစက်ကြီးလေးနဲ့ဖြတ်ပြီးပြုတ်ပြီး
เอ๊ะเบล
ဒီမှာဒီမှာရွေးထားတာလေဟုတ်တယ်နော်အလုံးလေးတွေပါလား
อ่าข้างในเนี้ยก็คือ Mingala เซนะข้างในแต่ตอนนี้ไฟดับข้างในจะค่อนข้างมืดเดี๋ยวลองดูข้างไอ้รอบนอกก่อนเนี้ย เพราะข้างในมันจะมืดเลยอ่ะเพราะไฟตอนนี้เขาที่นี่เขาไม่เขาไม่ปั่นเจนด้วยนะ อ่าเป็นเป็นเป็นแหล่งขายเสื้อผ้าแบบ เสื้อผ้าแบบคือไอ ขายส่งอ่ะนะขายเป็นมัดมัดเลยถูกป่ะ
အဲ့ပုံမျိုးပြောဒီမှာပေါင်းတဲ့ဈေးကြီးပဲရောင်းတယ်ကျောင်းသားအားလုံး
เยอะแยะ
ယူ
ပေါ်ပြီဒါပဲယူမယ်ဒါပဲယူမယ်
ယူဘောအဲ့အတွက်မပေးနဲ့အဲ့အတွက်မပေးနဲ့
သုံးတယ်
ရတယ်ပေါင်းတဲ့ဈေးပဲယူမှာ
နိုင်နိုင်
ข้างล่างยังมืดตึ๊บเวลาจอดรถนะแต่ก็ขายเสื้อผ้ากัน
နှစ်ဆယ့်ခုနှစ် နှစ်ဆယ့်ရှစ် နှစ်ဆယ့်ကိုးအဲ့ဒါပဲပါ
တိုက်ကြီးပဲပတိအကောင်
ရောက်တယ်ညောဆိုပေးကြတာများ ရင်းရောပါလား
เดี๋ยวเราเราเดินดูรอบนอกก่อนแล้วกันเนี่ย เพราะว่าข้างในไฟมันดับมันจะมืด เดี๋ยวจะดูรอบนอกตลาด ตรงนี้ก็ใช่นะตรงนี้ก็ขายเสื้อผ้าทั้งตึกเลยด้านเนี้ย อันนี้ก็ใช่ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Mingala Mingala เซคือตลาดมิง Mingala คล้ายๆเหมือนกับอ่าประตูน้ำบ้านเราเนี่ยเป็นโซนที่ขายของส่งโดยเฉพาะเสื้อผ้าเป็นหลัก ปะ เข้าไปดูหน่อยก็ได้ บอกว่านะตลาดเสื้อผ้าพม่านี่ใหญ่มากนะ
တောင်းပါနော်
จะเข้าไปดูข้างในไหมมันก็พอมีไฟอยู่นิดหน่อยแหละ
ผมว่าดูรอบนอกก่อนดีกว่าเผื่อไฟมา
มันก็มีไฟอยู่ อาจจะดูรอบนอกก่อนใช่ไหม
ไล่จากรอบนอกก่อน
อ่าดูรอบนอก
แล้วก็ค่อยเข้าไปดูข้างใน
เนี่ยเนี่ย มันเป็นเสื้อผ้าที่เราพิมพ์งั้นเลยนะมีมีมีจากโรงงานเราก็เยอะนะ โรงงานโรงพิมพ์ก็เยอะ ตอนนี้ตลาดผ้าพิมพ์นะถ้าในพม่ามันจะมีในส่วนของพารากอนซึ่งเป็นโรงงานผมที่อยู่เพราะมันเป็นโรงงานใหญ่อยู่โรงงานเดียวโรงพิมพ์นะแล้วก็เป็นผ้าที่ส่งมาจากเมืองไทย แล้วก็ผ้าจากอินโดนีเซียที่ที่เข้ามาขายในที่ อ่าที่พม่านะหลักๆเลยของอินเดียก็มีแต่อินเดียยังเป็นส่วนน้อยหลักๆอ่ะ อ่าผ้าจากโรงพิมพ์ผมแล้วก็ โรงพิมพ์จากเมืองไทยนะครับแล้วก็จากอินโดนีเซียอินโดนีเซียจะเป็นพวกบาติก บาติกเยอะเขาเรียกว่าอินโดนีเซียแท้อันนี้แต่ถ้าผ้าจากอินโดนีเซียเนี่ยจะราคาแพงนะ เขาเรียกผ้าบาติกแท้เขาจะจดลิขสิทธิ์ลายด้วยนะตัวนี้จดลิขสิทธิ์ด้วยไปก๊อปเขาไม่ได้ด้วย เนี่ยโซนเสื้อผ้า สังเกตดูนะมันจะมีลายลายลายที่พิมพ์จากบนผ้าโพลีที่พิมพ์ด้วย sublimation เยอะนะเริ่มพิมพ์ sublimation ในลายลายลายไอ้ตัดเสื้อผ้าผ้าผู้หญิงอะ ข้างในเยอะเลย
เป็นไง อ๋อ
sublimation ใช้กระดาษรีดไงผ้าบนผ้าโพลีเยอะเริ่มเยอะละ
อ๋อ
เพราะราคาจะถูกกว่าได้ลายที่สวยกว่า ถูกไหมเพราะพิมพ์ดิจิตอลใส่กระดาษ รีดมาสีไม่มีความสดถูกไหมเออเริ่มเยอะในในนั้นจะให้ดูมีเยอะเลยเมื่อกี้
แล้วมา transfer เอา เป็นยังไงขอดูหน่อย
เมื่อกี้เดินผ่านแล้วก็มีส่วนใหญ่เป็นลายลายแบบผ้าถุงผู้หญิงอะ
ดูไม่ออกอะ ดูไม่ออก
มี แต่ข้างในมันจะเข้าไปมันก็พอได้นะมันก็มีแสงอยู่แหละมันแต่ว่าจะถ่ายได้มันก็ได้อยู่ แต่เข้าไปดูไหมล่ะ
ก็เอาเข้าทางนู้นก็ได้เออ
แต่มันเข้าได้หลายมุม
อืม
มุมนี้ คือถ้าไปข้างในเนี่ยมีอยู่สามชั้นนะขายผ้าทั้งสามชั้นเลยไม่ขายอย่างอื่นเลย อันนี้ตลาดเป็นตลาดเก่าแก่ของพม่าเลยขายแหล่งขายส่งเสื้อผ้า
ဟိုလေးရာရှိ
ပုံသွားပြန်ပြီလားဟိုတစ်ခေါက်ကလည်း
ဒီကညီမကိုဝယ်ပေးတာ
ဒါကပိုပဲဒါကဒီဒါကဒီသုံးယောက်ရဲ့အရောင်ဒါကဘဲရောင်ဒါကညီမရောင်
บรรยากาศโถงกลางครับ โถงกลางของของห้างห้องห้องห้องโถงกลางไง
อ๋อ
โล่งเลยนะ ไม่มีไฟนะครับเดินขึ้นเอาไฟดับ แต่อย่างนี้เนี่ยมีไฟแสงสว่างให้ปั่นเขาคงปั่นใจแจ่มเจนแค่แสงสว่างเดียว ลงชั้นสองก่อนปะ
อ๋อนี่
ทำไม
สบายเลย
เขาบอกว่าเขาก็เด็กลิเวอร์พูล <laughs> พูดไทยได้ด้วย
อ๋อ <laughs> สวัสดีครับ
เออพูดไทยได้
ผมเรียนอยู่ภูเก็ตนี่เก้าปีไง
เขาอยู่อยู่ภูเก็ตมาเก้าปี
อืม
อ๋อขายของในนี้เหรอ
อ่า
อ๋อขายของเขาขายของอยู่ในเนี้ย
ใช่เลย
ขายดีไหมช่วงนี้
จนเรียวไม่ดีไง
ไม่ดีเลยเหรอตลาดไม่ดีเหรอเงียบเหรอ
ยับเลย ใช่
อ๋อ แต่ก่อนดีกว่านี้เยอะ
อ่า
สมัยก่อนหลังหลังหลัง หลังจาก
ร้านจัด
ปฏิวัติ
อ่ามีอะไรขึ้นมาไม่ไม่ดีเลยใช่ไหม
อ่าไม่มี
ชอบไหมชอบมีอะไร <laughs> ไม่พูดไม่ตอบไม่กล้าพูด <laughs> โอเคเดี๋ยว
โอเคครับขอบคุณครับ
นะเดี๋ยวเดิน
ครับผมครับ
ของเราเราเดินปุ๊บเขารู้เนี่ยเราเป็นคนไทยนะหน้าตาเรามันบ่งบอกเปล่าวะ
ใช่
นะ แต่ดีนะมีไฟมีไฟไอ้วันนั้นผมมามันไฟตรงนี้ก็ไม่มีนะมืดเลย
เรา
มีไฟสวย เราเดินล็อกไหน
ไม่รู้
อ่ะเดินมาทางนี้กัน อันนี้เป็นพวกสโลงนะอันนี้คือสโลงจะขายแต่แนวสโลง เป็นเป็นสโลงผู้ชาย จะเดินขึ้นไปชั้นสามเลยไหมแล้วค่อยเดินวนมาใหม่นะไหนๆขึ้นมาแล้ว
อ่าพี่ระวัง
ร้านร้านขายส่งของแท้ไหมแบกแบกขาไม่เห็นเห็นใช่ไหม แบกผ้าเป็นถุงเลยขึ้นขึ้นไปส่งตามร้านนู้นร้านนี้ ตรงนี้ก็ชั้นสาม เรามองไปตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะมีแต่เสื้อผ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะที่นี่ขายเสื้อผ้าอย่างเดียวเลยนะเป็นตลาดที่ใหญ่นะ รอบนอกรอบนอกของไอ้ที่ไม่อยู่ในตึกนี่ก็ก็เป็นตลาดเสื้อผ้านะ ตรงนี้ทำให้เป็นแหล่งเสื้อผ้าขนาดใหญ่ของย่างกุ้งเลยอ่ะที่หนึ่งเลยนะ อันนี้เป็นชุดนักเรียนเสื้อผ้านักเรียนของทางพม่าก็จะเป็น กระโปรงหรือกางเกงสีเขียวเสื้อขาวนะอันนี้เป็นชุด แม้แต่เครื่องแบบของอ่าครูก็เป็นกระโปรงสีเขียวเสื้อขาวเหมือนกันนะเหมือนชุดนักเรียนเลย
ဖိုက်သရီးနော် ညီမတို့ဦးတက်မင်းတက်တူ
อันนี้เป็นโซนแฟชั่นผู้หญิงนะ นี่ อันนี้จะเป็นเป็นรีดด้วย sublimation เห็นป่ะที่มีเชิงขาวอะ เป็นผ้าโพลีเขาพิมพ์ใส่กระดาษแล้วก็รีดถูกป่ะ
อ๋อ
ผ้าโพลีเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ เห็นป่ะ นี่ร้านเนี้ย
ลายมันจะแปลกๆสีมันแปลกๆสีมันจะออก
ฮะ ก็
modern modern มากกว่า
เออมันแล้วแต่การออกสีอันนี้คือพิมพ์ด้วยโพลีใช่ด้วยด้วยอ่า sublimation
มันไม่มีข้อจำกัดใช่ไหมสีอะไรก็ได้ใช่ไหม
รีดใส่กระดาษ ไม่มี ฮะ
จริงๆแล้วอ่ะ
จริงๆมันคือสีเพิร์ดแหละสีระเหิดแหละ
มันมี ไม่แต่มันมีข้อจำกัดอะไรไหมถึงเขาต้องออกออกสีมาแนวเนี้ย
ฮะ ก็มันแล้วแต่ไงเขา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 คือสีแฟชั่นเขาออกมาตามนี้ไงถูกปะ
เหรอ เหรอ
ก็อยู่ที่เขาให้สีไง ถามว่า sublimation สีมันสดนะ
อ่าเข้าใจอยู่เห็นสีดูสีมันค่อนข้างจะ bright bright กว่าปกติอ่ะแล้วมันออกเฉดค่อนข้าง
ห้องน้ำ
สีสันฉูดฉาด หนึ่งร้อยจาร์ด
เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อน
หนึ่ง
ปิดก่อนก็ได้
หนึ่งร้อยจาร์ด
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงมาที่ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมงเย็นละ หลายๆร้านก็เริ่มเก็บของนะ ที่นี่เขาห้าโมงก็ปิดนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบนอกของไอตัว อ่านอกตึกของ Mingala เซกันอีกทีป่ะ เราไปดูข้างนอก ไอมาแค่แล้วผมเดินทะลุตรงนู้นมาตรงนี้นะ ต้องเดินทะลุป่ะไม่รู้ สั่งกันยืนเอา แล้วเดินเข้าอย่างนี้ออกทางนู้นป่ะ ตึกโซนนี้จะเป็นตึกขายพวกอ่าพวกอุปกรณ์ทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้านาฬิกาต่างๆนะเขาแยกโซนกันเลย
ဖြစ်သွားတယ်မနေ့ကအားသွင်းပြီးမနေ့ကျလို့ပြင်လိုက်အားသွင်းထားကြည့်လိုက်နော်အားသွင်းထားကြည့်လို့ရလို့ဆိုလို့ရှိရင်နော်ပြီးတော့ဒီရတကယ်လို့မရဘူးနော်
หลายร้านก็เริ่มเก็บของกันแล้ว
မျိုးကောမျိုးကလေးကောင်လေးကောင်ပတ်လာတာ
မင်းနေရော
မင်းမတော့နှိုက်ရသေးပါမတတိမ
သုံးပါပို့ရတယ်
โอเคครับ ตอนนี้เราเดินออกมาจากตลาดอ่า Mingala เซแล้วนะ มาออกมาสู่ด้านนอก เดี๋ยวมาดูเดินอ่ารอบนอกก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ผมจำได้ว่ามันมีซอยที่เป็นขายเสื้อผ้าเยอะๆอีกซอยนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะไปดู วันนี้อันนี้ร้านขายแก้วส่งเลยเนี่ยชีวิต น่าจะหาไม่เจอละนะว่ามัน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 เข้าตรงซอยไหน นะครับ ก็แต่อย่างน้อยก็โอเคนะครับ บรรยากาศอ่าตรงตรงแถบแถบนี้แถวแถวก็เรียกว่าแถวอ่า ตลาด Mingala เซนะ ซึ่งอยู่อยู่ใกล้ๆกับ Uzana Plaza ด้วยที่เป็นแหล่ง ขายเสื้อผ้าแหล่งใหญ่ของพม่านะครับ มีอยู่สองที่อยู่ใกล้กันเลยนะ เอาเรื่องนี้เดี๋ยว เดินออกมานี่แล้วเลี้ยวไปตรงนี้แล้วเข้าตรงนู้น
อืม
ข้างตึกข้างตึก
ใช่
ข้างตึกที่ก่อสร้าง
ข้ามถนนเลยไหม
เอาตรงนี้ดีกว่าอาหารมันอยู่ตรงนี้ ยืนถ่ายไปเดี๋ยวมันชี้อีก ได้เดี๋ยวเราข้ามไหม ก็โอเคถ้างั้นเราเราเราได้ก็ดูตลาดไอ้ Mingala เซแล้วตรงนั้นน่ะนะแล้วตรงโซนนี้ก็เป็นโซนก็คือเป็นโซนตลาดที่อยู่รอบๆไอ้ตรง Mingala เซนะครับเป็น อ่างั้นเราขึ้นรถเมล์กลับกันแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มหาสายรถเมล์กันนะตรงนี้เราเราจะกลับตรงไหน โอเคครับถ้าอย่างนั้นผมว่าขอปิดคลิปตรงหน้านี้เลยอันนี้เป็นวัดฮินดูนะ วัดแขกฮินดูนะครับปิดปิดปิดคลิปตรงหน้านี้เลยครับสวัสดีครับผม